อ่ะกลับมาเรื่องการศึกษาค่ะเดี๋ยวลืม point สิ่งที่หนูพบเจอในการศึกษาเนี่ยเขาถามว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเราได้เจอประธานภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทยหรือว่าน้องฟิลพีรพลเนี่ยได้อธิบายไปละ จริงๆแล้วนะคะการที่เราจะแก้กฎใดกฎหนึ่งเนี่ย ท้ายที่สุดมันอยู่ที่ปลายปากกานะคะของรัฐบาลมันจะเป็นการส่งต่อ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 แต่ละหน่วยงานผ่านกรรมาธิการผ่านการตรวจสอบโน่นนี่นั่นสุดท้ายผ่านเข้าถึงรัฐบาล เมื่อรัฐบาลไม่เห็นด้วย รัฐบาลมองว่ากูจะเอาแบบเนี้ยก็กูอยากได้แบบเนี้ยพวกมึงเป็นร้อยเป็นพันคนก็ไม่สนนะก็กูคนเดียวจะเอาแบบเนี้ยก็กูเผด็จการอะกูจะเอาแบบเนี้ย กูก็ตีตกไปนี่นะฮะคือสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับรัฐบาลเพราะรัฐบาลไม่เห็นหัวนักเรียนไม่เห็นหัวประชาชนเอาแต่ใจตัวเองฮะ พฤษภาทมิฬเนี่ยตอนที่เป็นการสู้กับระบอบเผด็จการสู้ให้ไทยเป็นไทยถอยเป็นทาสเนี่ยที่เราสู้กันมาทำไมไม่ถูกบรรจุลงในหลักสูตรการศึกษาไทย ทำไมบรรจุอะไรก็ไม่รู้อะไรที่มันเป็นการ PR อะไรที่มันเป็น propaganda อะไรที่มันเป็นการล้างสมองบรรจุไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ลงไปในตำราเรียน แล้วเราเรียนรู้จากสิ่งนั้นเราเรียนรู้อะไรล่ะ วันนี้ฮะม็อบของหนูนะฮะนี่ไม่อย่าเรียกว่าม็อบของหนูดีกว่าเรียกว่าม็อบของทุกคนในวันนี้ดีกว่าเราเรียกร้องอยู่3ข้อหลักๆฮะ1ไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วเอาคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาบริหารประเทศ 2แก้ไขรัฐธรรมนูญให้กลับมาอยู่ในมือประชาชนหาใช่เผด็จการไหม3ฮะ มีการพิจารณาการบังคับใช้112หรือหากจะไม่พิจารณาไม่ยกเลิกไม่เป็นไรแต่ต้องให้นักโทษทางการเมืองทุกคนได้ออกมาต่อสู้คดีของเขา จริงๆนะฮะหนูเป็นคนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าไงรักสุดโต่ง จริงๆหนูรู้แหละฮะว่า112มันก็สมควรมีแหละในทุกประเทศแทบหลายๆประเทศมันก็มี นะฮะแต่ทำไมหลายๆประเทศมันถึงศักดิ์สิทธิ์ล่ะฮะ เพราะเขาใช้ อย่างมีเหตุมีผล ถูกไหมฮะ ไอ้กปปสเนี่ยหนูขอพูดเลยนะในยุคนั้นเนี่ย เขาเผาเขาอะไรเขาฆ่าคนตายด้วยซ้ำเนี่ยทำไมไม่ได้รับการประกันตัวแต่คนที่โดน112เตะคนยังไม่เตะเลยยังไม่ได้รับการประกันตัวใดๆเลย งั้นสิ่งนี้มีปัญหาแล้วนะ มันมีปัญหายังไงนะ สิ่งนี้ฮะเป็นสิ่งที่เราสอนในตำราเรียนในเรื่องของเหตุและผลรัฐธรรมนูญ คนที่เรียนนิติเนี่ยรู้ดีอะ ตัวหนูก็รู้ดีอะ ถามหนูว่า ถ้าสิ่งเหล่านี้คุณสอนในตำราเรียนคุณสอนให้คนคิดเป็นคุณสอนแต่คุณไม่เคยใช้ได้จริงในชีวิตเนี่ยสอนทำไมมีแต่ตำราเรียนทำไม ใจหนูฮะ สุดโต่งจริงๆเนี่ยอยากจะไม่อยากให้ยกเลิกด้วยแต่ก็อย่างที่บอกฮะมันยกเลิกไม่ได้มันก็จำเป็น นะฮะแล้วก็เลยเป็นเปลี่ยนเป็นการพิจารณาพอหลังๆเนี่ยรู้สึกว่า อ่ะพิจารณาเนี่ยมันก็จะไม่พิจารณานะฮะงั้นขอแล้วกันขอให้พวกพี่เขาเนี่ยออกมากอดหน้าพ่อหน้าแม่ก็ได้ นะฮะ ก็ จะแคร์อะไรล่ะไม่ต้องแคร์อะไรมันแล้วนะฮะไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วนะฮะชีวิตนี้นะฮะ แค่ได้ออกมาขนาดนี้ educate คนได้ขนาดนี้ได้รู้จักครอบครัวม็อบกันขนาดนี้ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ขนาดนี้แค่นี้หนูคุ้มแล้วที่หนูเกิดมาในปีนี้ฮะ ขอบคุณทีมทุกคนเลยที่ติดต่อมาอยากปราศัยมีเรื่องจะพูดขอขอบคุณมากๆเลยนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นหนูหรือน้องก็ได้ใครก็ได้พูดได้นะตบมือให้ทีมงานตรงนี้หน่อยฮะ วันนี้เรามาในธีมการศึกษาไทยเกี่ยวข้องอะไรกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะฮะ เกี่ยวข้องยังไงนะเหรอฮะเอาง่ายๆเลยนะฮะ ในหลักสูตรเนี่ยฮะหนูเรียน3คณะเนาะหนึ่งในคณะที่หนูเรียนคือเศรษฐศาสตร์ หนูเรียนเรื่องภาษีฮะ เขาบอกว่าภาษีที่ดี ในตำราเรียนนะ1ตรวจสอบได้2โปร่งใส นะฮะหลักๆมันจะมียุคหนึ่งฮะที่คสช.เนี่ยเข้ามากุมอำนาจ หรือว่าเผด็จการเลยอ่ะเผด็จการแบบ ไม่ใช่แอบอ่ะเผด็จการแบบให้เห็นตรงๆเลยอ่ะ ยุคนั้นฮะมีการนำภาษีของเราไปซื้อนู่นซื้อนี่โยกย้ายเข้ากองทัพมากมาย โดยที่เราไม่สามารถตรวจสอบได้ งั้นหนูถามย้อนอย่างนี้ฮะ ถ้าสมมติวันนี้เนี่ยเราสามารถย้อนไปตรวจสอบภาษีที่คสช.ใช้ ท่านคิดว่าเม็ดเงินตรงนั้นจะมีมูลค่าเท่าไหร่ เผลอๆเม็ดเงินตรงนั้นสามารถซื้อวัคซีนให้พี่น้องประชาชนได้ในประเทศไทยในปีนี้ด้วยค่ะ และถ้าในตำราเรียนบอกว่าภาษีที่ดีต้องตรวจสอบได้แต่คสช.เนี่ยในยุคนั้นเขาไม่ให้เราตรวจสอบในการใช้ภาษีของเขาแสดง